อ่ะอ้าปากใส่ปากสิใส่ปากอุ้ย
อาปาก โอ้ ย วินแอนลาแฟมิลี่
ยาหวาน
สวัสดีครับไรวินกำลังกินยาครับผม นี่เลย
จะต้ม
วิธีกินยาง่าย ๆนะครับก็คือ
ต้ม
อืม
บีบยาเข้าปาก
อ่าเข้าไปเข้าปากค่ะ
แล้วก็ กินน้ำตามนะครับสำหรับเด็กๆที่กินยายากนะครับ น้องไรวินแต่ก่อนก็เคยกินยายากมาก่อนนะครับ ตอนนี้น้องไรวิน กินยาเก่งมากแล้วครับ ตอนนี้ไข้กำลังขึ้นนะครับ 37.8 ก็เลยต้องกินยารัดไว้ก่อนนะคร
เอาดันดันดันั
บ ไรวินยา กินยาอร่อยไหมครับ
อืม
เยี่ยมเลยเนาะ
เยี่ยม
ไรวินบีบเลยครับ กินยาเลยครับ ดูดทีเดียวเลย ดูดเข้าเยอะๆครับ
อืม
เก่งมากครับ ว้าว น้องไรวิน น้องไรวินนี่เก่งมากจริงๆเลยเนาะ
เออเก่งมากเลย
อ้าวไรวินเลยแล้วกินให้เพื่อนๆน้องๆดูหน่อย นี่เลยวิธีกินยาไรวินดูดเองนะครับ นี่เลย เห็นไหมตอนนี้ไรวินกินยาไม่ต้องบังคับไม่ต้องจับแล้วนะครับ
อ่า อืม
ไรวินกินยาเก่งแล้วครับ
อ่ะค่ะ
น้องอิมน้องอิม หมูแล้วมีนาเอง
ค่ะ
ครับไรวินตอนนี้กินยาเก่งแล้วครับไรวินบอกนะครับ นี่เลยใกล้จะหมดแล้ว ก็ต้องใจเย็นๆนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่ลูกกินยายากนะครับอย่าไปบังคับนะครับล่อเอานะครับผมใจเย็นๆเพราะว่าถ้าเราบังคับเขาโตไปเรื่อยเราก็จะบังคับเขาเราแรงเราก็จะไม่สู้เขานะ
อื ม อืมอ่ะ
น้ำตามนี่เลยสูตรของไรวินนะครับสำหรับใครที่มี สูตรดีกว่านี้ก็
อีกหนึ่ง
แจ้งมาได้นะครับผม
ค่ะอีกนิดนึงค่ะ
อ้าวใกล้หมดแล้ว เก่งจังเลยน้องไรวินเก่งมากเลยครับ
อืม
น้องไรวินกินยาเก่ง โอ้ย
อ่า
มันฝืดเหรอครับมันฝืดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณ
เหลือ อ่ะใส่ไหม
พ่อใส่ให้ใหม่ครับ
ได้หมดเลยปุ๊บอืม
โอเค เดี๋ยวพ่อเติมให้ใหม่นะครับ
อืมอ่ะ
น้องไรวินเอาใส่ปากเลยครับเอาใส่ปากเลย
เออ อ่ะได้แล้วใส่ปากได้
ใส่ปากเลยครับคนเก่งว้าวไรวินเก่งมากเลยเนาะเดี๋ยวน้องๆเพื่อนๆก็จะทำตามไรวินเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก่งจริงๆเลยครับ
อืม
กินอีกทีนึงหมดเลยหมดเลย
อ่ะกินยาหมดเลย
ไรวินสู้สู้ไรวินสู้สู้ไรวินสู้สู้เก่งมากคร
ดูได้หมดอึ๊บอึ๊บอ่าเก่งแล้วขึ้นัขึ้นขึ้น
บกินน้ำตามครับผม กินน้ำตามเลยครับกินน้ำตามเย อะๆนะครับเด็กๆไข้จะได้ลดเร็วแล้วก็เช็ดตัวด้วยนะครับเช็ดตัวบ่อยๆนะครับ โอเค น้องไรวินบอกเพื่อนๆหน่อยครับ
บอกเพื่อนสิลูก
บอกเพื่อนๆหน่อยครับนี่เลยวินกินหมดแล้วครับ
วินกินหมดแล้วครับโชว์โชว์โชว์
เพื่อนกินยาง่ายนิดเดียวเองนะน้องๆกินยาง่ายนิดเดียวเองนะครับไรวินบ๊ายบายตบมือด้วยครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้องแล้วบ๊ายบาย
ตบมือครับตบมือว้าว